เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ 25 มิถุนายน 2568 แจ้งข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เผย 8 มาตรการเข้มส่งเสริมไม้ผลคุณภาพ ยกระดับคุณภาพและความปลอดภัยของผลไม้ โดยเฉพาะในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้สำคัญอย่างทุเรียน มังคุด และลำไย ด้วยมาตรการแบบบูรณาการ ครอบคลุมตั้งแต่สวนจนถึงตลาด พร้อมใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ นายพีรพันธ์ คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า กรมส่งเสริมการเกษตรเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการส่งเสริมไม้ผลคุณภาพ เพื่อบริหารสถานการณ์ผลไม้ภาคเหนือและภาคใต้ฤดูกาลปี 2568 ซึ่งผลผลิตสำคัญเช่น ทุเรียน มังคุด ลำไยเป็นต้น จะทยอยออกสู่ตลาดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ โดยมุ่งเน้นการป้องกันปัญหาก่อนเกิด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผลไม้ล้นตลาด ผลผลิตด้อยคุณภาพ หรือการขาดช่องทางการตลาด โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้กำหนด 8 มาตรการสำคัญในการดำเนินงานเชิงรุกได้แก่ 1. อบรมเร่งด่วนเกษตรกรเรื่อง GAP และสุขอนามัยสวน ชวนเกษตรกรทบทวนมาตรฐานสวน ป้องกันการสวมสิทธิ์ GAP 2. จัดกิจกรรม Big Cleaning Day และสุ่มตรวจดิน น้ำ ภาชนะ ยกระดับสุขอนามัยของสวน สะอาดตั้งแต่สวนถึงตลาด ลดปนเปื้อน สร้างความมั่นใจผู้ซื้อ 3. เฝ้าระวังหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เพลี้ยลำไย และศัตรูพืช สำรวจสวนทุกสัปดาห์ แก้ทันก่อนผลไม้เสียหาย 4. รายงานผลผลิตรายสัปดาห์และวางแผนตลาด รู้ล่วงหน้า ตัดสินใจได้ไว ช่วยกันไม่ให้ผลไม้กระจุก 5. ร่วมมือกลุ่มแปลงใหญ่พยากรณ์และรวมขายล่วงหน้า วางแผนเก็บผลไม้ ขายตรงตลาด สร้างรายได้มั่นคง 6. เพิ่มช่องทางขาย ตลาดชุมชน ขายออนไลน์ ข้อตกลงล่วงหน้า กระจายผลผลิตหลายทาง ลดความเสี่ยงราคาตก 7. รณรงค์ตัดแก่ไม่ตัดอ่อน ไม่ขายผลไม้ดิบ สร้างกระแสให้ตลาดต้องการของดีจริง ไม่ใช่เร็วแต่คุณภาพต่ำ 8. ทำแดชบอร์ดรายอำเภอ ติดตามข้อมูลความเสี่ยงแบบทันเหตุการณ์ ใช้ข้อมูลจริง ตัดสินใจทัน ปรับแผนได้เร็ว อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้ได้เริ่มขับเคลื่อนแล้วในหลายพื้นที่เช่น จังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา เชียงใหม่ ลำพูน โดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในแต่ละพื้นที่ ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน และภาคีในพื้นที่ ร่วมดำเนินการอย่างเป็นระบบ กรมส่งเสริมการเกษตรขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนให้ผลไม้ไทยมีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีตลาดรองรับที่เหมาะสม เพื่อเสริมสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรไทย และสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ผลไม้ไทยไม่ใช่แค่รสชาติดี แต่ต้องมีระบบที่ดีร่วมกัน ทั้งต้นน้ำและปลายน้ำ อัปเดต 25 มิถุนายน 2568